โครงการโรงเรียนวิถีพอเพียงนะครับ คือโครงการโรงเรียนวิถีพอเพียงนี่ก็คือเป็นลักษณะของอ่า เป็นเป็นเป็นเพื่อศึกษากระบวนการเอากระบวนการ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยเข้ามาจับแล้วก็ จัดกิจกรรมต่างๆสิบสี่กิจกรรมเป็นกิจกรรมฝึกมารยาทเป็นกิจวัตรปฏิบัติเป็นนิสจนเป็นนิสัยมีความสุภาพเรียบร้อยก็หมายความว่านักเรียนของเราเนี่ยเข้ามาโรงเรียนเราจะต้องมีการมีกิจวัตรเช่นยกตัวอย่างเช่นเข้ามาจะต้องมีการเคารพครูอาจารย์มีการไหว้มีการเคารพธงชาติมีการไหว้ต่างๆมีการไหว้พุทธรูปแล้วเข้ามาโรงเรียนมาเก็บของอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นนินัย นะให้ปฏิบัติจนเป็นนิสัยครูจากลงรถมาก็มีมารยาทไปช่วยเหลือคุณครูอะไรนะครับ อันที่สองก็คือกิจกรรมลดความตระหนี่ด้วยวิทยาทานก็ถือว่าความตระหนี่เนี่ยคือความ ที่ไม่ค่อยให้ไม่ค่อยเสียสละอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยใช้วิธีว่าทุกสัปดาห์ทุกทุกเดือนหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือเทศกาลที่มีเนี่ยเราจะมีการทำบุญ เราจะต้องให้นักเรียนหัดทำบุญครูหัดทำบุญใส่บาตรเพื่อลดความตระหนี่นะครับมีกิจกรรมเรียนศาสนาวันสำคัญให้รู้จักการเหตุผลในการดำรงชีวิตหมายว่าถ้ามีมีวันสำคัญของศาสนาต่างๆเนี่ยเราก็จะเอานักเรียนไป รู้แล้วก็มีการทำการบ้านมีการทำใบงานอะไรต่างๆเนี่ยนอกจากนั้นกิจกรรมดนตรีหรรษาพัฒนาอุปนิสัยพอเพียงก็ถือว่าดนตรีเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจนักเรียนถ้าเก่งทุกอย่างแล้วทำอะไรทุกอย่างได้มันต้องเล่นดนตรีได้อย่างน้อยฟังดนตรีเป็น มีอารมณ์สุนทรีทำให้นักเรียนมีสุนทรียะนะมีมันสมองที่ปราดเปรื่องนะครับ กิจกรรมที่หกออกกำลังกายวันละนิดส่งเสริมสุขภาพจิตพักสุขภาพกายวันพฤหัสหรือตอนเลิก ตอนเลิกกิจกรรมหน้าเสาธงอะไรต่างๆเราจะมีการ จัดการเต้นแอโรบิกแดนอะไรต่างๆของเขาเนี่ยที่เขาอยู่ได้ก็คือหมายความว่าไม่ไม่ใช่นักกีฬาอย่างเดียวทุกๆคนก็สามารถจะเล่น จะออกกำลังกายได้นะครับส่วนอันที่เจ็ดก็คือศิลปะนำน้ำนานำพา วิถีพอเพียงก็คือหมายความว่านักเรียนทุกเราต้องไม่ลืมกำพืชตัวเองต้องรู้จักศิลปะล้านนายกอย่างเช่นการฟ้อนเงี้ยวฟ้อนสาวไหมหรือการกองสะบัดชัยอะไรเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้หรือเล่นสล้อซอซึงเล่นอารานาดเล่นอะไรเล่นซึงอะไรเนี่ยต้องทำ เป็นเพลงพื้นเมืองนะกิจกรรม ที่เก้ากิจกรรมแหล่งเรียนรู้ สู่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแหล่งเรียนรู้ก็มีเยอะนะครับในหมู่บ้านในโรงเรียนหนองปลาบ่อปลาโรงเพาะเห็ดหรือว่าสหกรณ์หรืออะไรก็ร้านค้าทุกอย่างถือว่าเป็นกิจกรรมเรียนรู้นักเรียนจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำวิถีชีวิตหรือการอะไรต่างๆเพื่อมันจะได้รู้นะครับกิจกรรมที่สิบกิจกรรมคนดีศรีบางอายเนี่ยเป็นกิจเป็นหัวใจเลยนะครับเป็นไฮไลท์ของ โครงการโรงเรียนวิถีพอเพียงเนี่ยเขาว่า วิธีการก็คือให้นักเรียนฝากความดีทุกวัน เมื่อฝากความดีได้มากๆก็จะมีการมีดอกเบี้ยมีระบบแล้วก็ให้รางวัลถ้าใครฝากแล้วเยอะๆเป็นสิ้นเทอมมาก็ ทุกคน เป็นฝากเยอะเขาก็จะให้เกียรติเกียรติบัตรว่าเป็นคนดีศรีปางอายก็หมายว่าเราก็ประมวลว่าถ้านักเรียนเราทำความดีตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกเนี่ยแล้วได้เกียรติบัตรทุกครั้งทุกปีเนี่ยแล้วกับปีสุดท้ายก็ถือว่าเป็นคนดีศรีปางอายนะคิดว่ามันเป็นสุดสุดยอดนะครับ การที่สิบเอ็ดก็คือกิจกรรมออมทรัพย์ นะประหยัดช่วยฝึกหัดให้พอเพียงกับมาทุกคนจะต้องมาออมทรัพย์ บาทสองบาทว่าไปไม่ให้ออมมากนะครับคือกินขนมสิบบาทอ่ากินขนมสิบบาทเหลือสองบาทเอามาออมทรัพย์ให้ครู ครูเก็บไว้แล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็มาถอนอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้รู้สึก ได้ได้เรียนรู้คุณค่าของเงินนะครับกิจกรรมอบรมคุณธรรมสู่ปฏิสัยพอเพียงเราจะมีโครงการอบรมคุณธรรม นะครับทุกปีนะทุกปีทุกเมื่อก่อนเรามีภาคเรียนละครั้งแต่ตอนนี้ปีละครั้งนะครับเพื่อเอาไปวัดไปอะไรไปเข้าสมาธิไปฝึกสมาธิให้พระได้สอนอะไรต่างๆกิจกรรมวีสตาร์นำพา สู่ความดีก็อันนี้คือวีสตาร์ก็คือมีมีมีโครงการวีสตาร์แต่เรามาประยุกต์ใช้ว่าเออเราก็เข้าร่วมโครงการวีสตาร์แล้วก็เอาคำสั่งสอนหรือเรื่องของหลัก ธรรมต่างๆเอามาใช้ให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วมีการสอบ มีการสอบเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจและสอบวีสตาร์นะครับ ส่วนโครงการที่สิบสี่คือโครงการสวนพฤกษศาสตร์สวนพฤกษศาสตร์น้อยนำความฉลาด สู่เยาวชนก็คือสวนพฤกษศาสตร์ก็คือโครงการพระราชดำริของประเทศเราก็เอามาเป็น กิจกรรมเพราะนั้นสิบสี่กิจกรรมเนี่ยเราก็ประมวลแล้วก็ทำทุกปี พี ดี ซี ไปเรื่อยจนสุดท้ายก็ การยอมรับนะมันก็ออกมาเป็นพวกนี้นะคือเขาก็ยอมรับได้รับกิตติบัตรจากทุกแห่งหลายอย่างนะครับ ผ่านการประเมินสมสรอบสามก็คือเป็นอันนี้ก็เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนคนดีศรีบางอายนี่เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะถือเอาไปทุกอย่างในเนี้ยมันถือว่า โครงการตรงนี้มันทำให้นักเรียนมีผลสำเร็จทางการเรียนสูงเพราะมันเป็นองค์ประกอบทุกอย่างเลยนะครับก็ได้รับโล่รางวัลทุกอย่างก็คือประมวลแล้วก็หมายความว่า ทุกอย่างมีหมดแล้วก็โครงการนี้ที่เพียงมีคณะครูมีส่วนร่วมนักเรียนมีส่วนร่วมกรรมการศึกษามีส่วนร่วมผู้ปกครองส่วนร่วมก็สรุปแล้วว่านวัตกรรมเนี้ย สามารถทำให้ โรงเรียนประสบความสำเร็จและนักเรียนก็ ประสบความสำเร็จและ ฝึกมารยาทนี่ก็แก้แหละนักเรียนที่เกเรนักเรียนที่ไม่เข้ามาทำอย่างนี้ทุกวันมันก็โอเคมันก็เป็นนิสัยไง เนาะหรือคนที่ไม่ไม่ประหยัดเนี่ยถ้ากิจกรรมออมทรัพย์เนี่ยเราให้ทำมันก็จะเป็นเป็นออมทรัพย์นะครับหรือหรือกิจกรรม ดนตรีหันษาเนี่ยนักเรียนก็จะมีความสุนทรียารมณ์ ความโกรธความอะไรต่างๆความโมโหก็หมดไปพวกนี้มันจะเป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งที่ทำให้แก้ปัญหาได้หมดเลยในโครงการตัวนี้ เน้นวิชาการเนาะ ก็ขอขอให้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นเข้าผลสัมฤทธิ์นี่มันก็ต้องมีองค์ประกอบ มันต้องมีเอากิจกรรมโครงการวิถีเพียงเข้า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 ประกอบมันถึงจะออกมาเป็นผลสัมฤทธิ์คือให้นักเรียนเรียนหนังสืออย่างเดียวคงไม่ได้มันก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้รวบแล้วแต่เราคิดว่าสรุปผลสุดท้าย อองค์ประกอบเหล่านี้ที่เป็นโครงการเป็นกิจกรรมเหล่านี้มันนำไปสู่ความเป็นผลสัมฤทธิ์ความเป็นเลิศทางวิชาการของนักเรียนเพราะมันเป็นองค์ประกอบนักเรียนมันก็มันได้ทุกอย่างนี่มันก็ต้องเป็นคนดีอ่ะมันมีความตั้งใจมีอะไรต่างๆมันก็ผลสัมฤทธิ์มันต้องออกอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะ